เบิ่งงานสร้างอุปกรณ์การเกษตรกันครับพี่น้องครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจทางช่อง ไอดินถิ่นบ้านเฮาครับพี่น้องครับ เบิ่งงานสร้าง ถังปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยนะครับ เป็นถังปุ๋ยที่ใส่ทางการเกษตรนะครับพี่น้องครับ กับริปเปอร์ใหญ่ๆนะครับนะ ริปเปอร์รุ่น M นะครับผม รุ่น M เป็นโรงงานผลิตนะครับ ผลิตริปเปอร์นะครับถังปุ๋ยนะครับพี่น้องครับเบิ่งออเดอร์ถังปุ๋ยเพิ่นอย่างหลายครับพี่น้องครับ ล็อตนี้ก็50กว่าชุดครับพี่น้องครับล็อตนี้50กว่าชุดนะครับนะ ที่เพิ่นเร่งผลิตนะครับเพื่อให้ท่านส่งให้ลูกค้านะครับผม ทุกชิ้นส่วนครับผลิตที่นี่นะครับผม เป็นสแตนเลสทั้งหมดครับพี่น้องครับ หอเกลียวดันปุ๋ยนี่ก็เป็นสแตนเลสครับพี่น้องครับ พับเองนะครับ พับเองด้วยเครื่องพับนะครับที่กระทัดรัด เหมาะกับงานครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดครับพี่น้องครับ ทุกชิ้นส่วนตัดพับอยู่ที่ นี่ครับพี่น้องครับอยู่นี่นะครับนะทำเองเลยครับด้วย เรียนว่าล็อตนี้50ถังครับพี่น้องครับ50ถังนะครับ ผลิตเองนะครับผม50ถังนี่ก็มี ยอดขายพร้อมกับ ริปเปอร์ครับพี่น้องครับพร้อมโค้งเนาะ พร้อมโค้งริปเปอร์นะครับโค้ง ตัดรากอ้อยนะครับก็อยู่ประมาณ20กว่าตัวครับพี่น้องครับที่เหลือก็จะ ขายเฉพาะถังนะครับผม เรียนว่าเป็นที่ผลิตครับพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งไป ติดตามเบิ่งผลงานเพิ่นได้ที่นะครับFacebook อำนาจไอยราครับพี่น้องครับอำนาจไอยราครับ ก็เข้าไปเบิ่งไปติดตามผลงานเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งสเปค โค้งริปเปอร์เพิ่นครับพี่น้องครับ ปักยางใหญ่เลยพี่น้องครับ ใส่กับรถ รุ่น M นะครับพี่น้องครับ เหล็กนี่ยางหนามาตรฐานเลยครับพี่น้องครับ ใส่เหล็กกล่อง4x4 นิ้วครับรุ่นนี้ครับ โอ้ใหญ่พี่น้องครับใหญ่ครับ นี่ก็เป็นผลงานการผลิตของ อู่รุ่งเรืองกลกิจครับพี่น้องครับ อำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ เหล็กมาตรฐานยางหนาครับ ใส่บูทให้นะครับทุกรูนะครับนะ ใส่บูทให้นะครับ เพื่อกันสึกของโครงนะครับเนาะ โอ้ยางใหญ่พี่น้องครับยางใหญ่เด้อ นี่หน้าตาเฉพาะตัวถังนะครับตัวถังปุ๋ยนะครับผม ตัวนี้ก็ ฝ่ายประกอบก็เร่งประกอบครับพี่น้องครับ เพื่อให้ทันส่งกับลูกค้าครับ งานเพิ่นหลายครับพี่น้องครับนี่หน้าตานะครับเนาะติดมอเตอร์นะครับ ประกอบเป็นชุดนะครับ แยกขายก็แยกนะครับผม ติดริปเปอร์ก็ติดครับ อำนาจอัยราพี่น้องครับ Facebook นะครับแล้วเขาไปเบิ่งผลงานเพิ่นได้ครับ ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เลยครับทาง Facebook นะครับเนาะ อำนาจอัยรา อีกด้านหนึ่งครับผมของ ริปเปอร์ครับ รุ่นนี้ใหญ่ใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ถูกคลิปที่ลงไปนะครับเนาะก็ แจ้งแหล่งผลิตนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผม เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับนะ พี่น้องครับ หาตัวใดอยู่นะครับ ผมก็ลงไปหลายอูนะครับนะ ว่าแหล่งผลิตในโคราชนะครับ ผมก็ลงไปหลายเจ้านะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจติดต่อสอบถามรายละเอียด ทุกเจ้านะครับพี่น้องครับ เรียนว่าเป็นโรงงานผลิตด้วยครับพี่น้องครับเรียนว่าเป็นโรงงานผลิตครับ อู่รุ่งเรืองกลกิจครับพี่น้องครับอำเภอแก่งสนามนาง นครราชสีมาครับพี่น้องครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวที่อยู่ข้างในนะครับ ทำการชงการเชื่อมเรียบร้อยนะครับเนาะ รอทำสีพร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ ลักษณะงานนี่สวยงามครับพี่น้องครับแข็งแรงมาตรฐานนะครับนะ เรื่องราคาก็ติดต่อทางอู่เพิ่นได้ครับพี่น้องครับ นี่สวยงามครับพี่น้องครับโครงเพิ่นสวยงามเลย ผมก็เห็นมาหลายอู่ครับพี่น้องครับลงไปหลายอู่นะครับนะแต่ละอู่ก็แตกต่างกันไปครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหาเนาะครับพี่น้องครับ อู่รุ่งเรืองกลกิจครับพี่น้องครับ 0853121637 ครับพี่น้องครับ 0853121637 ครับพี่น้องครับสอบถามรายละเอียดทางอู่เพิ่นได้เด้อครับพี่น้องครับ ก็เป็นอีกอู่หนึ่งนะครับที่ผลิตอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรในโคราชเฮาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจครับสุขสบายเป็นของพี่น้องทุกๆท่านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ